คือ แบบ แบบร่อนนะครับแบบร่อนนะครับเราก็เผาให้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้เผาแล้วนะครับเบ้าตาเอ็มเผาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ลูกค้าเขาสั่งเบ้าตาเอ็มบางทีก็ใช้ตาไก่ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าถ้า ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบก่อนส่งเป็นเตาทำขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกแล้วก็บ้าบิ่นครกก็ทำได้ทั้งนั้นนะครับแต่วันนี้ลูกค้าสั่งเตาทำขนมครกนะครับรุ่นสแตนเลสสองหัวเตานะครับก็ลูกค้าก็ได้สั่งเอาเป็นเบ้าตาเอ็มนะคือ แบบ แบบร่อนนะครับแบบร่อนนะครับเราก็เผาให้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้เผาแล้วนะครับเบ้าตาเอ็มเผาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ลูกค้าเขาสั่งเบ้าตาเอ็มบางทีก็ใช้ตาไก่ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าถ้าตาไก่เนี่ยจะเน้นเรื่องแคะนะครับส่วนตาเอ็มเนี่ยก็จะเน้นเรื่องร่อนนะเพราะว่าเรื่องร่อนเพราะว่าน้ำหนักของกระทะตาเอ็มเนี่ยจะเบากว่าตาไก่และก็ขอบตรงนี้นะครับ ขอบตรงนี้จะสูงนะเวลาเทแป้งไปแล้วแป้งมันไม่หล่นนะครับถ้าตาไก่เนี่ยขอบเขาจะเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าถ้าแคะเนี่ยตาไก่เนี่ยเขาก็จะมองแล้ว อ ของที่แคะออกมาเนี่ยจะมองใหญ่แต่เขาตาเอ็มเนี่ยเป็นแนวร่อนนะครับนะฮะ ก็จะเบามือนิดนึงจะได้ไม่หนักนะครับเพราะตาไก่ก็หนักตาเอ็มเนี่ยครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับว่าจะเอากระทะตาเอ็มหรือตาไก่อันนี้เผาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเบ้าตาเอ็มนะครับส่วน เตาเนี่ยเราก็ประกอบด้วยแผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นเป็นแผ่นเหล็กหนานะครับไม่ใช่สังกะสีนะส่วนเตาด้านในนะครับเราใช้เตาตาไก่นะครับ มาดูการเดินท่อนะครับ หัวปรับสายเรามีให้นะครับเป็นระบบป้องกันแก๊สรั่วด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นวาล์วโยกนะครับเตาวาล์วโยกเนี่ยคือว่าคุณสมบัติเตาโยกเนี่ยจะดีกว่าคุณสมบัติตาแบบ แบบอื่นอันนี้เขาเรียกวาล์วโยกนะครับก็เวลาปิดก็คือแบบนี้นะครับขวางขนานกันนะปิดอย่างนี้ถ้าเกิดเราเปิดก็คือเรามองอย่างนี้ถ้าเกิดลูกค้ามาจุ๊บเราเปิดแก๊สมาเราไม่รู้ว่าตอนนี้เปิดหรือปิดเราดูตรงนี้ครับอันนี้เปิดอันนี้ปิดนะถ้าเกิดมันเปิดอยู่แล้วเราอย่าพึ่งเราอย่าพึ่งนะครับต้องปิดไปก่อนให้ให้ แก๊สมันระเหยก่อนแล้วค่อย ค่อยๆเปิดกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสะสมนะครับอันนี้ครับเปิดอย่างนี้นะครับสังเกตไหมครับเปิดอย่างนี้ปิดก็ขวางนะครับนี่เตาด้านในไฟก็จะลักษณะอย่างนี้สีเขียวสวยนะครับไฟสีเขียวสวยเลยนะครับไฟสีเขียวสวยเลยนี่ครับนี่ไฟสวยๆคืออย่างนี้นะครับ ทำให้ให้ความร้อนสูงและก็ประหยัดแก๊สด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับก็สนใจก็ลูกค้าก็โทรสั่งซื้อได้นะฮะที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับสำหรับคุณลูกค้า ถ้าจะใช้แผ่นกระจายความร้อนนะครับก็แนะนำว่าเวลาจะวางเนี่ย ให้เปิดตรงกลางก่อนแล้วก็วางลักษณะนี้นะครับแล้ววางลักษณะนี้แล้วแล้วก็มาปรับอากาศกันนะแล้วปรับวงนอกวงในกันนะครับอย่าวางแบบนี้ แล้วก็วางเบ้าแล้วก็มาจุดตรงนี้นะซึ่ง มันอันตรายครับบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวปืนยิงแก๊สเนี่ยมันจะ บางทีเนี่ยมันเสีย จุดไม่ยอมติดนะครับหนึ่งครั้งไม่ติดสองครั้งไม่ติดสามครั้งไม่ติดปรากฏว่าพอติดอีกทีก็ แก๊สมันก็สะสมมันก็ระเบิดใส่หน้าใส่แขนเอานะครับอันตรายก็แนะนำว่าให้วางแผ่นก่อนวางแผ่นกระจายความร้อนนะครับคุณลูกค้าก็ เปิดสักวงในก่อนนะครับก็เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะครับแล้วแต่คุณลูกค้าถ้าชำนาญขึ้นก็แล้วแต่ คุณลูกค้าจะทำนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจเตาทำขนมครกนะครับรุ่นสแตนเลสสองหัวเตาแล้วมีหนึ่งหัวเตาสองหัวเตาสามหัวเตาและสี่หัวเตาแล้วแต่คุณลูกค้าสั่งนะครับเดี๋ยวลืมครับเราจะให้คุณลูกค้าดูด้านล่างของเตา เกรดเราเป็นเตาสแตนเลสเกรดหนาเกรดหนาจริงๆนะครับ พับขอบด้วยนะครับเนี่ยพับขอบด้วยงานพับขอบเนี่ยน้อยน้อยโรงงานนะครับที่จะพับขอบให้นะครับเขาต้องมีเครื่องมือพับขอบการพับขอบเนี่ยทำให้เวลาเราจะหมุนหมุนเนี่ยเราหมุนได้สะดวกนะหมุนได้สะดวก อ่าไม่ไม่ติดขัดแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้พับขอบเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะคมบางทีเรามือเราไปโดนแล้วก็มันจะบาดมือเอานะครับทีนี้มาดูด้านล่างนะครับของเตาอ่ารุ่นสแตนเลสของเรานะครับสองหัวเตาสามหัวเตาสี่หัวเตาเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับด้านล่างเราจะมีสแตนเลสนะฮะเป็นกล่องๆสังเกตไหมครับ ตลอดแนวขวางตรงกลางเลยเพื่อป้องกันไม่ให้ หน้าสแตนเลส หน้าตรงนี้ยุบลงไป นอกจากว่าเราหนาด้วยนะครับแล้วก็มีตัว บล็อกมาให้ยุบลงไปด้วยก็ทนทานนะครับซึ่งบางยี่ห้อเขาไม่ทำซึ่งสแตนเลสเขาก็บางด้วยพอใช้ใช้ไปไม่มีตัวบล็อกตรงกลางนี่นะครับพอมันจะแอนครับพอร้อนก็จะแอนชนหากันเลยนะครับเราเจอเคยเจอเคยเจอนะครับลูกค้าก็ไม่ไม่ไม่ยอมรับ สินค้าตัวนั้นด้วยนะครับก็คุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับมีปัญหาก็คุยกันทาง ไลน์ ทาง YouTube ทาง Messenger อะไรคุยกันได้เลยครับเพราะร้านเราไม่ได้ขายจำนวนมากมายเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นเราบริการลูกค้าสามารถ คุยกับลูกค้าได้ตลอดเวลานะครับถ้าลูกค้าโทรมาเราก็จะให้คำตอบการแก้ไขเบื้องต้นได้เลยเพราะว่าเตาพวกนี้นะครับกลไกไม่มีอะไรมากมายนะครับบางทีไฟอ่อนเราก็แก้ไขให้แยงนมหนูอะไรเงี้ยเราก็มีคลิปตัวอย่างให้ ให้ลูกค้าได้ทำเองด้วยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับหวังว่าร้านตลาดไทยแก๊สคงได้รับใช้ท่านนะครับชมคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและก็สั่งซื้อด้วยนะครับสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ